สวัสดีครับกับช่องของ Super Hero Audio ฮะวันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆที่มีสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการ Download เจ้าตัว Cubase นะฮะสำหรับคนที่ซื้อพวก Audio Interface หรือว่า Mixer Interface นะที่เป็นของ Yamaha ก็คือ ก็จะมีซอฟต์แวร์แถมเข้ามานะครับเป็น Cubase เอ ไอ ประมาณนี้ฮะก็ จริงๆก็มันไม่ใช่แค่ เอ ไอ หรอกมันสามารถ Download ได้แทบทุกอันนะถ้าเราใช้ Windows สิบ นะฮะ Windows สิบ นั่นเอง ก็คือ คนที่ซื้อ ที่เรามีซอฟต์แวร์แถมมานะฮะคือคือใช้ Active Online ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเราผมมาบอกวิธีแล้วกันว่า ต้องทำยังไงบ้างนะฮะก็ขั้นตอนของผมล็อกอินไปแล้วก็อาจจะมีแบบสลับไปกันมาสลับกันมาเดี๋ยวบอกบอกวิธีการแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแล้วเราต้องมีตัวนี้ก่อนนะมีตัวที่เป็น Cubase เอ ไอ Download เนี้ยเขาจะมีรหัสให้อยู่ในนี้นะฮะอยู่ด้านล่างที่เราต้องใส่กับ เอ่อ ตอนตอน Equalizer เอา เดี๋ยวจะบอกตรงนี้แล้วก็ค่อยไปถึงจุดนั้นแล้วก็แล้วกันที่ว่าต้องใส่ตอนไหนนะฮะ โอเค ก่อนอื่นก็เข้าหน้าเว็บก่อนได้เลย หน้าเว็บก็พิมพ์ตามเขาบอกนะฮะในในคู่มือก็ได้อย่างเงี้ยฮะ เขาเขียนว่า เข้าไปที่ steinberg dot net อ่าผมพิมพ์ว่า Steinberg นี่ Steinberg ไม้ก็ได้ฮะ .net แล้วก็เข้าไปก็ล็อกอินนะฮะก็ เรียกว่าก็สมัครอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันพอล็อกอินได้ อันนี้ดูที่หน้าจอไปกับพร้อมกับผมแล้วกันนะฮะ ก็มันจะมีคำว่า Download อยู่นี่นั่นเองนะฮะเขาจะบอกว่าให้เรา Download อะไรได้ เราก็ Download ไปก่อนจริงๆแล้วพอ Download เสร็จปั๊บเดี๋ยวมันจะมีไฟล์ต่างหากให้พอดีว่าผมไอ้ล็อกอินตัวเนี้ย มันเป็น Cubase เอ ไอ ก็จริง มันเป็น เอ ไอ รวมนะฮะรวมก็คือมันจะมีหลายตัวอยู่ข้างในมี Cubase Pro มีอะไรหมดแล้วเราใช้ได้หมดอะจริงแล้วอะมันไม่ได้ล็อกให้เราว่าใช้ได้เฉพาะ Cubase เอ ไอ นะฮะ Cubase Pro ก็ลงได้ถ้าเป็น Windows สิบ แล้วก็เครื่อง Support นะฮะ จริงๆผมจะถนัด Cubase เอ ไอ มากกว่าอ่ะกด Download เรียบร้อย ตัวนี้จะมีคำว่า e-licenser เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้คือถ้าบอกว่าเรา ล็อกอินเอ้ยไม่ใช่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วจะได้ไฟล์ติดตั้ง ตอนนี้คือผมไม่โหลดแล้วไง มันมันโหลดไปก็เสียเวลาเดี๋ยวดูก่อนมันมีไหม คิดว่าไม่น่าจะมีแล้วที่ผม Download อ่ะประมาณว่า Download เสร็จปั๊บมันอ่ามีมีมีอ่า มันจะหน้าตาเนี่ยเป็น Cubase เอ ไอ install Win นะฮะ Win ก็คือ Windows นั่นเอง ถ้าบอกว่าเครื่องเป็นเครื่อง Macintosh ก็โหลดเป็นของ Mac นะ โหลดเฉพาะ Windows ของตัวเองไป จากนั้นพอลงได้เสร็จปั๊บมาตรงเนี้ย มันก็จะมี Cubase ขึ้นมาใช่ไหมครับด้านหน้าของผมลงไว้คือ Cubase เนี่ยมันดีอย่างตรงที่ว่าเราลงได้ทั้งสามสิบสองบิต หกสิบสี่ บิต เราก็ลงได้ แล้วก็ลงเวอร์ชั่นต่างกันลงได้หมดฮะก็คือตอนนี้ผมมี Cubase แอล อี เอ ไอ Element เจ็ด ก็คือตัวเดิมที่ใช้อยู่มันก็ยังใช้ได้ ก็เพราะว่าผมมีเครื่อง Yamaha Mixer Interface อยู่ตัวหนึ่งผมก็ลงมันไว้ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือแต่คนละโค้ดนะ แต่พอถึงเวลาเราใช้โค้ดนั้นมาล็อกอินได้ มันก็จะยุ่งยากหน่อยถ้าเราใช้สองอย่าง แต่ถ้าบอกว่าเรามีเครื่องเดียว อย่างผม ตอนนี้ผมใช้ Steinberg ยู อาร์ สอง สี่ ซี นะฮะ ก็เขาก็จะมีรหัสให้ต่างหาก รหัสที่มันไม่เหมือนกันอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ พอมาเสร็จปั๊บ พอเราจะเข้าเข้าโปรแกรมเนี่ย เข้าโปรแกรม Cubase อ่ะ มันก็จะไม่ให้เราเข้า เพราะว่ามันจะบังคับให้เรายืนยันพูดง่ายๆครับ เป็นการ Active Active เพราะว่าให้คอมตัวนี้ใช้งานได้แค่หนึ่งเครื่องเท่านั้น เพราะว่าผมจะไปลงอีกเครื่องหนึ่งก็ต้องจะบอกวิธีคือเปลี่ยนเอ่ออีเมล เปลี่ยนอีเมล password แล้วก็แต่พอใช้มันก็จะแจ้งอยู่ดีว่า Cubase นี้ได้มีรหัสได้ไปถูกการใช้งานแล้ว แต่ว่าถ้าเราลงตัวเก่าอ่ะก็ยังได้อยู่ เอ ไอ Element เจ็ด ลงได้สองเครื่อง ผมลงโน้ตบุ๊กด้วยเครื่องหนึ่ง ก็พอลงเครื่องอื่นอีกที่จะไม่ใช่ของเรามันก็จะวุ่นหน่อย <laughs> ประมาณนั้น โอเค พอลงเสร็จปั๊บ ตรงนี้มาดูตรงนี้นะฮะ <coughs> เราจะได้โปรแกรมตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ ชื่อว่า eLicenser นะฮะ นี่ eLicenser Control อย่างเงี้ยฮะ เราเข้าไป eLicenser Control ก่อนนะ แล้วก็ปึ๊บเข้าไปในนี้ มันจะบังคับเราออนไลน์เพื่อ synchronization นะฮะ แล้วก็เพื่อจะยืนยันว่าเราเป็นเจ้าของรหัสจริงๆ พูดง่ายๆ เราก็กด perform maintenance task เข้าไป อย่างผม ผมทำมันไปแล้ว ผมไม่รู้มันจะเกิดขึ้นยังไงนะ คิดว่ามันน่าจะผ่านไปก่อน คิดว่ามันจะอัปเดตให้เราถ้าอัปเดตไม่ผ่านก็ แปลว่าทำไม <laughs> restart เครื่องแล้วก็ลงแล้วก็ทำใหม่ฮะ มันเป็นอย่างนั้น ตัวนี้มันเป็นตัวเหมือนกับตัวจับรหัสนะฮะ จับรหัสให้เราล็อกอินด้วยรหัสของที่เขาแถมมาใน Cubase อันนี้คือข้ามขั้นตอนสองอย่างก็คือว่าเรา สมัครก็คือสมัคร ไอ ดี ของ Steinberg ไอ ดี เสร็จปั๊บแล้วก็ Download ไฟล์มา แล้วก็ลงโปรแกรมที่เราต้องการ เช่นเราอยากได้ Cubase Pro สิบ อะไรอย่างเงี้ย Cubase เอ ไอ Element อะไรอ่าอย่างเงี้ยมันต้องแบบนี้นะฮะ ขึ้นหน้าจออย่างเงี้ยออนไลน์ ก็คือเราก็เปิดหน้าเว็บไซต์ไว้ด้วยนะ เปิดหน้าเว็บนี้ไว้ด้วย ต้องเปิดไว้ เพื่อจะได้ติดต่อกันง่าย เปิดหน้าเว็บไว้เลย แล้วล็อกอินเรียบร้อยแล้วนี่ พอโอเคผ่านเราก็กด close ไป จากนั้นตรงนี้กด register นะฮะ เพื่อ copy serial number แบบนี้นะฮะ register แล้วก็เลื่อนมาตรง soft e-licensor แล้วก็ copy serial number copy serial number เสร็จปั๊บ เอาไปวางนะฮะ มันจะมีคำว่า active เนี่ย ตรงนี้แหละ register e-licensor software เนี่ย กดเข้าไป แล้วก็เอารหัสเนี้ยมาวางไว้ตรงนี้ ปั๊บเข้าไป แล้วกด continue อันนี้ของผมมันทำไปเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะไม่ขึ้นอย่างที่ที่คนทำตอนแรกทำไมเนี่ยผมอ่าเห็นไหมเขาบอกเขาก็บอกว่า e-licensor ตัวนี้ถูกต้อง อ่า ถูกต้องเสร็จปั๊บ กด I'm done จากนั้นมันก็จะให้เราใส่รหัสเพื่อเป็นรหัสจริงๆแล้วมันต้องมีขั้นตอนที่เป็น Download Access ก่อนนะฮะ ตรงเนี้ย แต่ว่าของผม <laughs> มันทำไปแล้วมันจะผ่านข้อมูลไปจากตรงนั้นนี่ก็เอาเป็น guideline ก็แล้วกัน เพราะว่าเราล็อกอินไปแล้วกับยังไม่ได้ล็อกอินมันจะหน้าตาค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงนะฮะ ประมาณนั้นผมก็จะไม่อยากไป reactive มัน เพราะว่าไม่มีประโยชน์ ถ้า reactive ผมก็เปิดโปรแกรมไม่ได้ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะ ผมก็ต้องหาให้เขายืนยันกลับมาใหม่ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ฮะไม่มีอะไร มันก็จะขึ้นถ้าเกิดเมื่อเราสามารถที่จะ register มันได้แล้วนะ register e-licensor เนี้ยซอฟต์แวร์กับเครื่องลิงก์ได้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะฮะ serial number ก็คือ register แล้ว active แล้วนี่ผม active เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน เก้า ก็คือเครื่องนี้เพิ่งเพิ่งซื้อแล้วก็แต่ว่าเราลง Windows ใหม่มันก็เลยต้องทำใหม่หมด ถ้าใครลง Windows ใหม่ก็มา reactive license ตรงนี้นะฮะ เพื่อเริ่มต้นใหม่แล้วก็เอาโค้ดมาใส่ในตัวนี้แหละ ตัว e-licensor Control Center นี่แหละ ต้องทำใหม่หมด เพื่อให้มันล็อกอินเข้ามาได้ จากนั้นพอเราเข้าไปแล้วเราได้โค้ดเสร็จปั๊บ มันได้โค้ดจากหน้าเว็บนะ ได้โค้ดจากหน้าเว็บขึ้นมา เดี๋ยวมันจะขึ้นมาเองฮะ ตรง access code อะไรพวกนี้มันจะขึ้นโค้ดขึ้นมาตอนที่เราใส่ เนี่ย อย่างเงี้ย พอพอพอใส่รหัสเข้าไปแล้ว กด continue อ่ะ มันจะขึ้นโค้ดให้เรา โค้ดเพื่อเอาไป active นะเขาเรียกว่า active code อีกทีหนึ่ง active code เราจะมาวางที่นี่นะฮะเนี่ย enter active code นี่มันจะเป็นตัวนี้เราก็ copy มาเสร็จปั๊บคลิกขวาแล้วก็วางได้เลย มันก็จะมีเนี่ยตัวหนังสือเท่าประมาณเนี่ยเท่าไหร่หนึ่งสี่ หนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด แปด สี่ สามสิบหก ตัวนะฮะ แปดสี่สามสองหรือว่าแปดสี่สามหกวะ <laughs> เอาเนี่ยประสาทกินเนี่ยนะ ประมาณนี้ฮะ ก็คือมีรหัสเท่าตัวเนี้ย มันก็จะลงเสร็จปั๊บแล้วกด continue มันก็จะยืนยันว่า ตัวรหัสของเราถูกต้อง เราก็จะสามารถเปิดเข้า Cubase ได้ มันก็จะโหลดเข้า Cubase ได้ แต่ถ้าบอกว่าเรายังไม่ยืนยัน Active มัน มันก็จะเข้า Cubase ไม่ได้แค่นั้นเองครับ มันก็จะให้ log out อย่างเดียว มันจะให้ออกออกจากโปรแกรมประมาณนั้นนะฮะ อย่างนี้เราก็กดแล้วก็เข้าได้ ก็เข้า Cubase ได้ ตอนนี้ Cubase ของผมที่ผมลงก็ ตอนนี้ลงเป็น Cubase เอ ไอ สิบจุดห้า ด้วย อ่า อันนี้มันจะมีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมประมาณนั้น อ่ะ ปิดไป มันก็สามารถ Download ได้แทบทุกตัวฮะ ก็คือเราเข้าที่เนี่ย Steinberg Download นะครับ พอ Download เสร็จปั๊บ ถ้าเป็น Windows สิบ มันจะเข้ามาอย่างนี้หมดเลยฮะ นี่ มันจะมีนี่ Steinberg Download แล้วก็มี Steinberg Library เนี่ยฮะ เนี่ยมันจะขึ้นหมดฮะ เราก็สามารถเลือกตัว ดอเราได้ฮะ ก็คือ Cubase นั่นเอง เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะโหลดอะไรก็ได้ ถ้าเครื่องเรา support ตัว Windows เรา support นะฮะ มันก็ให้ยืนยัน e e e licensor อยู่ดีนะฮะ ว่า ว่าถูกต้องหรือเปล่า มันถึงจะเข้าได้อยู่ดีนะฮะ อ่ะ โอเค เข้าได้แล้วกดมานี่เห็นไหมฮะ มันอยู่ในนี้ อยู่ใน Cubase นั่นเอง Cubase ก็คือโปรแกรมนั่นเอง ผมสามารถ Download Cubase Pro สิบเอ็ด ก็ได้ Cubase อ่า Cubase Pro สิบเอ็ด Update หรือว่า Cubase Artist อะไรอย่างเงี้ย คือผมจะชินกับหน้าตาของตัว เอ ไอ มากกว่า ผมก็เลยใช้ เอ ไอ สิบจุดห้า จริงๆ Download ได้หมดนะครับ ลองลงดูแล้ว ก็หน้าตาก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าไม่รู้เราเราคุ้นเคยกับตัวนี้มากกว่า เราก็จะใช้ตัว Cubase เอ ไอ สิบจุดห้า อ่า ตัวอื่นๆก็โหลดได้เหมือนกันนะฮะ กดเสร็จปั๊บก็เนี่ยกด Download ได้เลย คือหมายว่าเราจะลงตัวอื่นเพิ่มนะได้ แต่ตัวพวกนี้บางตัวก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ แต่ตัวที่เป็น วี เอส ที วี เอส ที ไอ วี เอส ที Instrument and Plugin เนี่ย โหลดได้ โหลดเข้าไปได้ ถ้าบอกว่ามีเวลาโหลดแล้วเครื่องก็มีพื้นที่พอที่จะรองรับก็โหลด โหลดได้ แต่บางตัวเท่านั้นที่จะใช้ไม่ได้ บางตัวส่วนใหญ่ลึกๆ ก็คือจะใช้ได้เป็นพวกอ่า Halion Sonic ประมาณนี้ฮะ Halion Sonic มันคือมันติดมากับตัว Cubase อยู่แล้วแบบเนี้ยเราโหลดได้ ตัวเนี้ยโหลดเข้าไปได้ อย่างผมผมก็ไม่ค่อยได้จำเป็นต้องใช้เท่าไหร่อ่ามันมี Halion หก อะไรอย่างเงี้ยมันมันเราโหลดเลือกไปอ่ะอันไหนใช้ได้ก็ใช้ได้ ไหนใช้ไม่ได้ก็ก็มันอาจจะต้องมีการซื้อขายอะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่นะฮะพวกกรุ๊ปกองพวกอะไรอย่างงี้ ก็จะมีให้เรา Download กันหมดนะฮะผมก็เล่นไม่ได้ทั้งหมดนะฮะผมก็ใช้ส่วนใหญ่ผมจะอัดเสียงสดๆ เข้าไปผ่าน Audio Interface มากกว่า ที่จะใช้ตัวโปรแกรมในการสร้างเสียง ขึ้นมานะฮะผมก็จะอัดเสียงกีตาร์สดๆ พวกอะไรอย่างนี้มากกว่า ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่เราจะต้องใช้พวก วี เอส ที เท่าไหร่ วี เอส ที ผมก็จะเป็นพวก ทำพวก Mastering หรือว่าพวก Limit อะไรประมาณนั้นนะมากกว่า พวก Reverb พวกอะไรที่เป็นเอฟเฟกต์ซะมากกว่าที่เอามาช่วย Booster อะไรประมาณนี้ แต่ก็ Cubase ก็เป็นตัวโปรแกรมหลักที่เราไว้อัดเสียงแค่นั้นเองฮะ ตัวนี้ก็เนี่ยเข้ามาดูเรา Download ได้อย่างนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะ Steinberg Library Manager เนี่ยมันจะทำให้เราเห็นว่า โปรแกรมที่เรา Download ไปมันมีอะไรบ้างนะตัวนี้ นี่ Download เราก็สามารถเลือกเข้าไปได้นะฮะใน Cubase อ่าแบบนี้ ที่เขามีให้เราสามารถเอามาเล่นต่อได้ ผมก็โหลดไปเฉพาะที่ผมใช้งานก็ จริงๆแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสไปลองหาข้อมูลดูแล้วว่าเรา เครื่องเรา support มากแค่ไหน แล้วก็ลองโหลดดูก็ได้ฮะไม่เสียหาย โหลดเสร็จปั๊บมันใช้ไม่ได้ก็คือใช้ไม่ได้กันนี่ <laughs> มันก็แค่แจ้งเตือนว่ามันใช้ไม่ได้เฉยๆครับมันก็จะเปิดขึ้นไม่ได้เฉยๆไม่มีปัญหากับโปรแกรม ก็โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมว่าน่าจะจบเพียงเหมือนอย่างผม ผมลง Cubase อ่า เอ ไอ Cubase แอล อี เอ ไอ เจ็ด อย่างนี้เป็น หกสิบสี่ บิต ก็เปิดได้อยู่เห็นไหมฮะ นี่เป็นเวอร์ชัน สองพันสิบสี่ ก็ถือว่านานแล้วเป็นตัวเก่า ตัวเก่าก็มันก็จะ ไม่มีอะไรอัปเดตมากขึ้นหรอก มันก็เหมือนเดิม แต่หน้าตามันก็จะเป็นรุ่นเก่าที่เราคุ้นเคยมากกว่า เราก็จะใช้ จะใช้มันเพราะว่ามันคุ้นเคยกับเรา อ่า ก็เข้าได้นะฮะ แจ้งเตือนมาแล้วออโล่ไปก่อน อ่า เห็นไหมฮะ เข้าได้ ปกติ ยังใช้ได้ปกตินะฮะ เช่นกัน ตัวนี้ สามสิบสอง บิต เห็นไหมฮะ หน้าตามันก็ เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าตรงเนี้ยวงเล็บมัน หกสิบสี่ บิต กับ สามสิบสอง บิต แค่นั้นเอง มันก็จะต่างกันตรงนี้นะฮะ แต่มันต่างกันข้างในอีกตรงที่ว่า วี เอส ที มัน ไม่รองรับทั้งหมด มันจะไม่เหมือนกัน ผมเลยต้องลง สอง ตัวไว้ในเครื่องเดียวกัน มันจะทำให้มีตัว วี เอส ที ต่างกันนะใน Instrument เงี้ยฮะ นะมันมันจะมีไม่เหมือนกัน พวกนี้มันอาจจะได้แค่นี้อีกตัว หกสิบสี่ บิต ที่มันรองรับก็จะได้อีกแบบนึงประมาณนั้นนะฮะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้สำหรับคนที่หาวิธีอยู่นะฮะ ก็ ทำตามขั้นตอนแล้วกัน ว่าประมาณนี้สงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ที่เพจเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปก่อนครับ